คุณผู้ชมคะทุกๆเย็นวันเสาร์นะคะที่หน้าเทศบาลตำบลหางน้ำสาครจังหวัดชัยนาทค่ะก็จะมีเด็กๆนะคะมารวมกลุ่มกันค่ะมาวาดภาพมาระบายสีสร้างสรรค์ศิลปะของตัวเองที่เป็นแบบชื่นชอบจนคนเขาเรียกว่านี่เป็นถนนเด็กเดินเลยนะคะโดยถนนแห่งนี้ค่ะเริ่มต้นมาจากคุณครูท่านหนึ่งซึ่งมีจิตอาสาอยากจะทำให้กับเด็กๆโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนคุณวรรณิสาสมัครสรุตจะพาไปชมค่ะ
สวัสดีลูก
ได้แล้วเหรออันนี้เหรอ ภาพวาดใต้ท้องทะเลที่มีปลากำลังแหวกว่ายอยู่นี้ คือผลงานศิลปะฝีมือของนักเรียนโรงเรียนหางน้ำสาครพิทยาคม ภายใต้การดูแลของอาจารย์พรเทพ ครูสอนศิลปะของโรงเรียนแห่งนี้นั่นเองค่ะ แต่วันนี้ดิฉันไม่ได้พาคุณผู้ชมมาดูงานศิลปะบนกำแพง ฝีมือของเด็กนักเรียนเท่านั้นนะคะ เพราะคุณครูพรเทพบอกว่าจะพาไปที่ถนนเด็กเดิน ซึ่งมีเพียงแห่งเดียวในจังหวัดชัยนาทหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นที่เดียวในประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่ตำบลหางน้ำสาครจังหวัดชัยนาทค่ะ แต่ว่าสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมถึงมารถคันนี้ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะ มากับอาจารย์พรเทพค่ะ
สวัสดีครับ
รถคันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเป็นรถที่สามารถสร้างถนนเด็กเดินได้ งงใช่ไหมล่ะคะว่าคืออะไร เป็นถนนสำหรับเด็กโดยเฉพาะซึ่งมีอยู่แห่งเดียวในจังหวัดชัยนาทด้วยกันค่ะ ไปค่ะอาจารย์ลงกันเลยค่ะ
ครับ
นี่ ถึงแล้วโอ้โหขนเด็กมาด้วย รถที่ดิฉันนั่งมานี้ก็คือพาหนะส่วนตัวของอาจารย์ที่ขนอุปกรณ์ต่างๆ มาเตรียมให้กับเด็กๆค่ะ เพื่อให้ได้มีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรม โดยเฉพาะการวาดรูประบายสี วันนี้ดิฉันก็เลยมาช่วยอาจารย์และน้องๆที่เป็นผู้ช่วยอาจารย์ส่วนหนึ่งขนของลงจากรถ ทั้งจัดโต๊ะและช่วยเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ที่อาจารย์ขนมา หลังจากที่พวกเราตั้งป้ายคำว่าถนนเด็กเดินได้ไม่นาน ก็มีเด็กๆทยอยกันมาเพื่อเซ็นชื่อ และเลือกรูปภาพที่จะระบายสี พร้อมเข้าประจำที่นั่งของตัวเอง ในที่สุดพื้นที่ตรงนี้ก็กลายเป็นถนนเด็กเดินอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ยังเป็นถนนว่างๆอยู่เลยนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ไม่นานในการทำถนนบริเวณตรงนี้เป็นถนนสำหรับเด็ก ถึงได้ชื่อว่าเป็นถนนเด็กเดินจริง ๆ แล้วก็เห็นว่าเป็นพื้นที่สำหรับเด็กที่เขาจะมีความสุขในทุกๆวันเสาร์ของเขาแบบนี้ค่ะ เกือบ 8 ปีแล้วนะคะ ที่บริเวณนี้ได้กลายเป็นถนนสำหรับให้เด็กๆ มาวาดรูประบายสี แต่งแต้มจินตนาการของตัวเอง โดยอุปกรณ์ทั้งหมดเป็นเงินส่วนตัวของอาจารย์พรเทพ ครูสอนศิลปะผู้นี้ที่ลงทุนเพื่อให้เด็กๆ ได้มีความสุขกับพื้นที่ของพวกเขาค่ะ
มานั่งนึกแล้วก็ลองก็ชวนเด็กที่บอกพอเอาซื้อสีซื้ออะไรซื้อเองหมดซื้อกระดาษซื้ออะไรบางทีวาด ปั๊บก็ไปถ่ายเอกสารให้ร้านถ่ายเอกสารนานๆเข้ามันก็เหมือนกับ เราหยุดไม่ได้เราหยุดไม่ได้เลยพอวันเสาร์ทีนึงก็เอาละเด็กรอหรือเปล่า มีหลายครั้งที่เด็กมารอเราก็เสียความรู้สึก
คุณครูพรเทพยังบอกด้วยนะคะว่า แรงบันดาลใจที่ทำให้ตัดสินใจสอนงานศิลปะให้กับเด็กๆ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เป็นเพราะต้องการตอบแทนสังคมในฐานะข้าราชการของแผ่นดินค่ะ
เป็นข้าราชการตัวเล็กๆคนหนึ่งเป็นประชาชนของพระองค์อ่ะถ้ามันทำแล้ว เกิดประโยชน์กับคนอื่นๆผมว่าผม เป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์ส่วนหนึ่งเลยครับ
สำหรับเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรม ส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่ในชุมชนใกล้เคียง เดินทางจากบ้านมาไม่ไกล เพื่อที่จะมาเจอเพื่อนๆ หรือทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ แล้วก็จะมาระบายสีทำสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ ซึ่งเป็นกิจกรรมง่ายๆ แต่สร้างความสุขได้มหาศาลเลยล่ะค่ะ
ชอบระบาย แบบอาเซียนครับ
แบบอาเซียน ไหนยังไงไหนยกตัวอย่างให้ดูหน่อย
ภาพ ชุดประจำชาติ มาเลเซีย
มาเลเซียเหรอมาเลเซียหรืออะไร
พม่าครับ
<laughs> พม่า ทำไมถึงชอบระบายแบบอาเซียนนะครับ
เพราะมันมีความสนุกสนาน
แล้วอะไรอีก
แล้วระบายไปก็เพลิดเพลินด้วย
กิจกรรมวาดภาพระบายสีนี้นอกจากจะเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กๆมีความสุขเพลิดเพลินแล้ว ยังทำให้เด็กๆได้ฝึกสมาธิและได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกับคนอื่นๆด้วยนะคะ นอกจากเด็กๆจะได้มาทำกิจกรรมที่พวกเขาชื่นชอบแล้ว พื้นที่ตรงนี้ยังเปรียบเสมือนพื้นที่สีขาวที่ทำให้เด็กๆได้มาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยล่ะค่ะ
เห็นเขาชอบมาชอบศิลปะกันแบบเหมือนรีแลกซ์อย่างวัน ทุกวันเขาจะเรียนพิเศษกันทุกวันแล้วก็เรียนเสาร์อาทิตย์เนี้ยช่วงที่แบบเหมือนพักผ่อนสมองเขาก็ให้เขามาพักผ่อนสมองผ่อนคลายอะไรพวกนี้ค่ะ
งานศิลปะไม่เพียงแต่สร้างความสุขและส่งเสริมจินตนาการให้กับเด็กๆเท่านั้นนะคะ แต่ยังช่วยขัดเกลาให้เด็กๆมีจิตใจที่อ่อนโยน ซึ่งความสุขจากรอยยิ้มของเด็กๆ ก็คือรางวัลที่ครูศิลปะผู้นี้ภาคภูมิใจค่ะ
ถนนเด็กเดิน
วรรณสา สมัครสรุตรายงาน